สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบสาม กันยา สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานปรับไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะคะ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองวันที่ สิบสาม กันยา สองห้าหกสาม นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ซึ่งเป็นราคาเดียวกับเมื่อวานนะคะ ในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ซึ่งมีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน และราคาทองคำโลกนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดสี่ห้าหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ดสอง ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีการอ่อนค่าลงค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ของแต่ละประเภทนะคะ จะมีครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือว่า ห้าสิบ ตังค์นะคะ และก็ หนึ่ง บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ